สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า คนที่คุณรักเขาส่องคุณอยู่ไหม เขาส่องคุณอยู่ไหมส่องทำไม มากันที่ธาตุที่เหลือค่ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนที่คุณรัก คนที่คุณมีใจ คนที่มีความสัมพันธ์ คนที่ทำให้ คุณว้าวุ่นไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรักเขาเขาไม่รัก ไม่ว่าจะเป็นคนคุยทุกๆสถานะค่ะ เขาส่องคุณอยู่ไหมเอาที่คุณมีใจนะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาดูกัน เขาส่องคุณอยู่ไหม ส่องทำไม เขาส่องคุณอยู่ไหมดิน เขาส่องคุณอยู่ไหม ส่องสิทำไมไม่ส่อง ส่อง โอ้ เขายังรักและคิดถึง ส่องค่ะ ถามว่าคนที่คุณดิวด้วย คนที่คุณดิวเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ เขาส่องคุณอยู่ไหมส่อง เขายังมีความผูกจิตผูกใจกับคุณอยู่ อาจจะเป็นด้วยความรัก อาจจะเป็นด้วยความอยากรู้อยากเห็น <laughs> เป็นชาวส่องอ่ะ คือบางคนก็ส่องไปงั้นน่ะ คืออยากรู้อยากเห็นไง ดูซิว่ามันไปแล้วมันได้ดีไหมเลิกกับเราไปหรือว่าอยู่ในสถานการณ์นี้ เขาเป็นยังไงเขาไปเที่ยวไหนเขาไปกับใครเขาโกหกอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่องเพื่อความบันเทิงบ้างส่องเพื่ออยากรู้อยากเห็น คือคนเราก็มีความเป็นอยากรู้อยากเห็นใช่ปะ ส่องแล้วรู้สึก ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึก คือเขายังลืมคุณไม่ลงอ่ะ มันเป็นรักที่ลืมไม่ลง หรือเป็นความผูกพันที่ลืมไม่ลง อาจจะเป็นความรัก อาจจะเป็นความแค้น อาจจะเป็นความอยากรู้อยากเห็น อาจจะเป็นแบบ อยากจะรู้ชีวิตเรา นะจ๊ะ คือมีความรู้สึกว่าถึงความอยากรู้อยากได้อยากรู้อยากเห็นน่ะ ลักษณะแบบนั้น เขาส่องคุณอยู่ไหมความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะใครบางคนในที่นี้อาจจะรู้สึก ถึงการวนเวียนหรือซ้ำๆเดิมๆกับเหตุการณ์เก่าๆหรือใครบางคนในที่นี้มีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้เลือกกันเหรอ เราไม่ได้เลือกกันหรือเปล่า เราอาจจะไม่ได้แสดงจุดยืนไปว่าเราเลือกเขา หรือเราไม่ชัดเจนกับเขา เราทำให้เขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาส่องเพื่อความรู้สึกแบบครั่งแค้นข้างแค้นโมโห เขาอยากจะรู้ไอ้ความรู้สึกหรือรู้ธาตุแท้ของเราก็ได้ เขาอยากรู้ ดูซิว่า ชีวิตคุณหลังจากนั้นไป หลังจากที่แบบ การอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยทำไมไม่แสดงออก ทำไมไม่ชัดเจน ทำไมความสัมพันธ์มันคลุมเครือ เขาส่องเพราะเขาอยากรู้ มันดูเหมือน อยากเอาชนะก็ได้นะมีความรู้สึกว่าหลังจากที่ฉันไม่มีเธอถึงฉันไม่มีเธอถึงฉันไม่ได้รักเธอถึงฉันไม่ให้โอกาสเธอมันเป็นการให้โอกาส ของกันและกันอยู่นะแต่ฉันก็มีความสุขดีหรือเปล่าเขาอาจจะบ่งบอกว่าฉันก็มีความสุขบางคนก็โพสต์บนไทม์ไลน์แบบโสดสวยระรวยมากอะไรอย่างเงี้ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่าเอ้ยชีวิตฉันก็มีความสุขเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความสุขแล้วในจริงๆลึกๆในใจอ่ะมันปิดบังอำพรางอยู่ทำเสแสร้งบางครั้งก็ดูเสแสร้งว่ามีความสุขซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น ลักษณะของการเสแสร้งว่าฉันไม่มีเธอชีวิตฉันก็ดีดีอะไรเงี้ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นค่ะคือใครจะมาบอกว่าเราเสียใจใครจะมาบอกว่าเขาทุกข์แค่ไหนไม่มีเรา ในใจของเขาลึกๆเขาเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกไว้คือเขาก็ต้องการเอาชนะคุณเหมือนกันนะ เหมือนว่าเป็นการบ่งบอกว่าชีวิตฉันน่ะหลังจากที่เธอไม่ได้เลือกฉันเนี่ยหรือว่าไอการที่ไม่แสดงออกกับฉันเนี่ยหรือการที่เธอทำอะไรกับฉันอย่างเนี้ย มันก็ไม่ ทำให้ชีวิตฉันตกต่ำมันมีแต่ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าส่องทำไมอ่ะเขาส่องทำไม ส่องทำไมอย่างที่บอกส่องทำไมเพราะเขายังรักแหละยังอะไรอาวรณ์ยังเสียใจในการกระทำนั้นๆอยู่หรือเขาอาจจะรู้สึกว่า เสียใจก็ได้ว่า ความรักเนี้ยมันเป็นความรู้สึกว่า คุณทำให้เขาเสียใจคุณไปล่อหลอกหลอกลวงอะไรเขาหรือการกระทำของคุณต่อให้คุณจะทำหรือไม่ทำอะไรเขาก็เสียใจอ่ะเนี่ยเขาเสียใจเขาเทคุณหรือคุณเทเขาเนี่ย การคำพูดของคุณทำให้เขาเสียใจหรือคุณไม่ยิ่งไม่พูดก็ยิ่งทำให้เขาเสียใจถามว่าทำไมเขารักคุณไงส่องเพราะเขายังรัก เขายังรักเขาอาจจะส่องเพื่อเอาคุณเพื่อเอาคุณมาถอดบทเรียนก็ได้นะเอามาถอดบทเรียนว่าแหมไม่น่าจะหลงคารมกับคนแบบนี้ไม่น่าจะหลงคารมกับคนโปรไฟล์แบบนี้ไม่น่าจะหลงคารมกับคำพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะอาจจะเป็นการส่องเพื่อรู้เพื่ออย่างรู้ให้เห็นในตัวตนจริงๆของคุณก็ได้ นะคะไพ่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เป็นหญิงรักหญิงชายรักชายหรือบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ซ้อนค่ะ ไปรักคนมีเจ้าของ ส่องเพราะว่ายังเสียใจเขาอาจจะรู้สึกเสียใจ ในการตัดสินใจที่เดินเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ตั้งแต่แรกคือเขาอาจจะคิดว่าไม่ควรคือเขาอาจจะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยการเริ่มต้นใหม่กับคุณซึ่งดูโปรไฟล์คุณแล้วเนี่ยมันเลิศหรูดูดี perfect มากๆเลยฉันไปกับคนนี้ฉันรักกับคนคนนี้ฉันต้องโชคดีแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เขารู้สึกว่าแม่ ไม่น่าตัดสินใจผิดไม่น่าเดินเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไม่น่าหลงคารมไม่น่าหลงกลเข้ามาให้ใจต้องเจ็บปวดหรือเปล่าให้เขารู้สึกเสียใจ ถ้ามันเป็นไปได้นะเขาไม่ได้อยากเจอคุณเลยนะถ้ามันเป็นไปได้เขาไม่ได้อยากพบอยากเจอไม่ต้องเจอกันอะดีที่สุดอะไรอย่างนี้ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกันคะ ทำไมเลิกกัน The Death นั่นน่ะสิทำไมเลิกกันคุณอาจจะดีลกับราศีมังกรราศีธาตุดิน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นรักทางไกลทำไมเลิกกันเหรอ เพราะการไม่ถูกเติมเต็มค่ะ เพราะการให้หรือเพราะใครบางคนไม่โสดใครบางคนโกหกเราใครบางคนหลอกลวงเราใครบางคนไม่โสดตรงนี้ หรือในความสัมพันธ์อาจจะมีข้อแตกต่างระหว่างสถานะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่โสดไงสถานะไม่ว่างสถานะไม่ว่างหรือว่า ทำไมเลิกกันเหรอเลิกกันเพราะว่า ใครบางคนติดทะเบียนสมรส หรือถูกขายฝันค่ะ บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้มันเป็นการขายฝัน ในความฝันนั้นไม่มีความเป็นจริงอยู่เลย มันอาจจะเกิดอารมณ์ของคนที่แบบไม่น่าเดินเข้ามาอย่างที่บอกมีความแตกต่างระหว่างความคิดวัฒนธรรมภาษามีความแตกต่างมาก อารมณ์คือ มันแรกๆที่มองในความสัมพันธ์เนี้ยอารมณ์คือแบบมันน่าจะดีอ่ะหรือบางคนอาจจะมองว่าเขาไม่ทำร้ายเราหรอกเนาะเรารู้จักกันมาเนิ่นนานครอบครัวเราก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเป็นคนภูมิลำเนาเดียวกันอะไรเงี้ยเขาไม่น่าจะหลอกลวงเราไหมเขาอาจจะพูดความจริงไหมแต่ในปรากฏที่แต่ในความเป็นจริงที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเกิดการตัดสินใจผิดที่เดินออกมาที่เดินเข้ามาอาจจะถูกหลอกถูกลวง ถูกสวมเขาอารมณ์นี้ถูกแบบขายฝัน ลักษณะของคนที่แบบ โอ้ยพูดดูดีอะคำพูดเนี้ยเป็นล้านคำมันดูดีแต่การกระทำไม่มีให้เห็น ลักษณะแบบนั้นก็ได้นะคะโอเคไหม ถ้าเขาส่องแล้ว เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกคิดถึง มันนึกถึงความผูกพันเขายังไม่เคยลืมคุณเหมือนกันส่องแล้วทำอะไรไม่ได้คุณอาจจะดีลกับราศีมังกรราศีตุลราศีพิจิกราศีกัน ส่องแล้วเสียดายจ้ะ เสียดายไหมเสียดาย ส่องแล้วเสียดายส่องแล้วคิดถึงส่องแล้วนึกถึงวันเก่าๆส่องแล้วพานให้เจ็บหัวใจไม่น้อยส่องแล้วทำให้รู้สึกว่าแบบไม่น่าพลาดอ่ะไม่น่าปล่อยไปตอนนั้นถ้าฉันทำอะไรที่ดีกว่านี้ ถ้าฉันแบบ คือเขามองคุณเป็นคนที่แบบเลอะ perfect มากนะ ด้วยตัวตนของคุณเนี่ยคุณก็อาจจะโปรไฟล์ดีหน้าตาดีสังคมดีชีวิต ชีวิตดีเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดีมากๆ The Empress เนี่ยถ้ามีลูกมีเต้าก็รักลูกรักเต้ารักคนอื่นดูแลคนอื่นได้ดีเหมือนเพศแม่ผู้เสียสละคุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีดีเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างเป็นที่รักใคร่ของครอบครัวก็ได้นะจ๊ะมองถึง ส่องแล้วรู้สึกผูกพันส่องแล้วรู้สึกเสียดายเจ็บใจมิใช่น้อยไม่น่าปล่อยไป รู้สึกถึงการไม่น่าจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเลยตอนนั้นถ้าเราฉุกคิดขึ้นมาสักหน่อยส่องแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้ความรู้สึกของเขาคือทำอะไรไม่ได้เสียดายนะ เสียดายหรือว่าตัวเขาเองอาจจะถึงจะส่องแล้วอาจจะอยู่ในสถานการณ์นั้นเขาก็อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ก็ได้ พูดก็ไม่ได้ พูดอะไรออกไปมันก็อาจจะเหมือนเป็นการเข้าตัวเองหรือเปล่าเขาก็ไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าทำอะไรออกไปด้วยโปรไฟล์ของคุณก็ไม่ธรรมดา น่าจะ โอเคไหม ส่องแล้วเสียดายเขาคิดจะง้อคุณบ้างไหม เขาคิดจะง้อเขาคิดจะขอโอกาสเขาคิดจะมาคุยเขาคิดจะทักบ้างไหม คุณอาจจะเดียวกับราศีพฤษภ Two of Cups Love Love สามถ้วยเขาคิดไหม บางคนสัญญาถึงเรื่องการแต่งงาน การอยู่การสร้างชีวิตสร้างครอบครัวสร้างความสุขแต่ว่า มันเป็นแค่ความรู้สึกที่เลื่อนลอยค่ะเขาอยากจะกลับมาไหมอยากถามว่าอยากไหมอยากค่ะเขายังรักยังผูกพันยังไม่เคยลืมคุณ คุณเป็นคนที่แบบคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงเดียวกับเขาก็ได้นะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันเพื่อนฝูงเดียวกันยังอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ยังไม่เคยลืมสัญญานั้นเขาก็ยังปรารถนาในความสัญญานั้นอยู่แต่เขาไม่ทำค่ะ เขาไม่ทำเพราะอะไรอาจจะมองว่าถึงจะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปตามวิถีของมันดีกว่าไหมเพราะถึงจะไปง้อถึงจะทักมาเราก็ไม่ให้เขาไม่สามารถให้สถานะหรือคุณอาจจะไม่ให้สถานะเขาอยู่ดีเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่คนในใจเป็นได้แค่การระยาณมิตรไอ้ความฝันที่ฟุ้งซ่านนั้นไม่อาจเป็นจริงดูแล้วไม่อาจเป็นจริง กลับก็ไม่ได้ไม่สามารถสานสัมพันธ์ต่อให้ถึงฝั่งฝันได้เหมือนกันนะคะเขาติดเรื่องอะไรที่เขาไม่ให้สถานะที่เขาไม่อาจจะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะทำไมอ่ะมันมีเหตุอะไร The Lover คุณเป็นคนที่เขารักแต่ไม่ได้เลือกค่ะ ด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบด้วยความรักที่มียังไม่ถึงขั้นนั้นด้วยความสัมพันธ์ที่ทบทวนแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมหรือเขาอาจจะมองอีกนัยยะสำคัญหนึ่งสิ่งสำคัญเลยที่เขาไม่ง้อเราเขาไม่ทักเรา เขาอาจจะมองว่าตัวคุณเองอาจจะไม่เลือกเขาไง แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นคนมีชื่อเสียงเกียรติยศมีความสุขก้าวหน้าในอาชีพการงาน เขามองแล้วว่าถึงจะง้อถึงจะทักมามันก็ดูเสียเกียรติไหมเสียเกียรติ เสียเกียรติฉันไม่เคยง้อใครฉันไม่อยากจะง้อใครหรอกเธอจะไปก็ไปแล้วดูแล้วการง้อครั้งเนี้ยต่อให้ไปง้อขอโอกาสเนี่ยก็ลองคิดดูแล้วว่ามันไม่ได้โอกาสนั้นแล้วมันเสียฟอร์มด้วยไง นอกจากไม่ได้โอกาสในการกลับคืนมามันยังดูเสียฟอร์มด้วยและเราก็อาจจะไม่ได้มีสถานะให้เขาเขาไม่มีสถานะให้เราเลยหรือว่าเขาไปเกิน ไกลเกินเอื้อมแล้ว เขาอาจจะมองว่าคุณเองเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองชีวิตคุณดีดีมันไปไกลเกินเขาที่เขาจะเอื้อมถึง มันดีจน คือเขามองว่าคุณอาจจะดี จนคุณไม่ได้ คุณดีจนคุณมีทางเลือกเยอะน่ะ แล้วก็มองว่าไอ้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยคุณก็ไม่ได้หวังว่าคุณจะเลือกด้วยเขาคิดมาดีแล้วเขาคิดเขาคำนวณเขาลองมองย้อนเขาลองคิดย้อนไปย้อนมาเขาคิดมาดีแล้วเขารู้ว่ามันไม่ง่ายจริงๆต่อให้จะกลับมาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยตัวคุณเองหรือตัวเขาเองก็ไม่สามารถเลือกกันได้ไม่สามารถให้สถานะกันได้ นึกออกไหมก็เลยเปล่าประโยชน์ไหมติดอยู่ที่เรื่องว่า ง้อไปก็เท่านั้นแหละง้อไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นต่อให้ง้อเรากลับมามองถึงแง่ง้อเรากลับมาก่อนต่อให้ง้อเรากลับมาก็ไม่ได้เป็นการกลับมาที่สานสัมพันธ์ได้ เขาอาจจะไม่โสด คุณอาจจะไม่โสดใครบางคนไม่โสดใครบางคนนี้ไม่มีสถานะให้แล้วไงแค่เป็นตัวเลือกคงไม่มีใครอยากเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์หรอกค่ะคงไม่มีใครอยากเป็นคนที่ กักกักเราไว้แต่ไม่เลือกเราไม่ให้สถานะเราแต่อยากมีเราไว้ถ้าอารมณ์นั้นนะก็มีคนมาถามเยอะเลยนะถ้าเขาไม่รักมากักทำไมเขาชอบค่ะเขาชอบเขาอยากได้เขาอยากฟันแต่เขาไม่ได้รักโอเคป่ะ <laughs> จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยบางทีถามว่าไม่รักมากักทำไมไม่รักง้อเราทำไมง้อไว้เป็นตัวเลือกง้อไว้ชีวิตเขามีความสุขมันเหมือนพราวในตัวเองว่าตัวเองมีเสน่ห์มีคนเยอะแยะที่วิ่งตามเขาแบบนั้นก็ได้เราอย่าคิดว่าโอ้เราสวยอย่าคิดว่ามีแต่คนมางอนง้อเราอย่าคิดว่ามีแต่คนจะมาเอาใจเราเพราะรักเราไม่ใช่หรอกคนเราบางคนนะคะบางคน ไม่รักแต่ก็อยากมีไว้ในชีวิตการมีไว้เพื่อประดับบารมีการมีไว้เพื่อ ความสุขของตัวเองการมีไว้เพื่อไม่รู้จักพอการมีไว้ไม่ได้รักก็มีไว้ได้ นะจ๊ะโอเคไหม เขามีคนใหม่ไปยัง เขามีคนใหม่ไปยัง The Wheel of Fortune Queen of Cup หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย เขามีคนใหม่ไปหรือยัง คนในแง่ของความรักเนี่ยดูไม่มีแต่เขาก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่นะเขาก็พร้อมเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะทำมาไม่ชัดเจนก็ไม่เอาทำมาแล้วไม่ดีก็ไม่เอาเหมือนตัวเขาเองนะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอาจจะมองถึงเป็นผู้นำครอบครัวเป็น single mom single dad หาเงินหาทองทำชีวิตให้มั่นคงภาระมันมีมากกว่าความรักแต่เขาก็เปิดใจอยู่ถ้ามีคนเข้ามาจีบแต่ดูก่อนถ้าจีบแล้วดูถูกใจอาจจะคุยแต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่คุยเลยก็ได้คนคนนี้sensitive มากเกี่ยวกับความรักค่ะเขาไม่ค่อยตกร่องป่องชิ้นกับใครง่ายๆเขามีความระมัดระวังตัวเขาเองเขามีความรู้สึกถึงการที่จะวางตัว ไม่ได้ใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามาเถอะฉันพร้อมเลือกอะไรเงี้ยเขาเลือกเยอะด้วย เขาเป็นคนค่อนข้างเลือกเยอะด้วยโปรไฟล์ของเขาด้วยหน้าตาดูนะด้วยหน้าตาด้วยฐานะการงานหรือว่าต่อให้มีคนมาชอบเขาถ้าเขาไม่ถูกใจเขาก็ไม่คุย แต่เขาพร้อมนะเขาพร้อมจะเปิดแต่ดูก่อนถ้ามาแล้วดีก็คุยถ้ามาแล้วไม่ดีก็ไม่คุย อารมณ์นี้ค่ะ ที่ผ่านมาเขารักคุณไหมอ่ะ ที่ผ่านมาเขารักคุณไหม รักสิ รักแต่เขาเป็นคนที่รักใครนะเขารักใครเขารักจริงแต่เขารักใครดูเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะมองดูเหมือน friendly เจ้าชู้กับ friendly อยู่ใกล้ๆกันค่ะเขาอาจจะเป็นคนจิตใจดีแต่เป็นคนตรงไปตรงมาชอบความชัดเจนแต่เขาเป็นคนที่แบบว่าใจแข็งอยู่นะ คือเหมือนใจอ่อนแต่ใจแข็งคนคนนี้อ่านยากค่ะ คนคนนี้มีความรู้สึกถึงการอ่านยากถ้าใครเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นลึกๆแล้วเขามีความสลับซับซ้อนทางอารมณ์ถ้าคนที่อ่านเขาไม่อาจไม่ขาด คนคนนี้ใจดีใจดีรักใครรักจริงจริงจังแต่ดู friendly แต่เขาไม่ได้เจ้าชู้ค่ะเขาไม่ได้เจ้าชู้แต่มันอาจจะเป็นเสน่ห์ของเขาก็ได้ที่คนเห็นแล้วคน ชอบเข้าหาอะไรเงี้ยเพราะเขาชอบช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ เขารักนะไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ในเมื่อความรักที่ทุ่มเทให้ไปแล้ว ความรักที่มีที่ทุ่มเทให้ใครไปแล้วและคนคนนั้นไม่เห็นค่า คนคนนี้พร้อมจะตัด คนคนนี้ไม่ทนอยู่กับอะไรอะไรที่ไม่มีหวังอะคือเขาไม่ค่อยหลอกตัวเองนะเวลาเขาเจ็บเวลาเขารักอะเขารักจริงค่ะเวลาเขาเจ็บเขาก็เจ็บนานนะแต่เขาสามารถตัดได้เจ็บแค่ไหนเขาก็มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวพร้อมตัดบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันด้วยถามว่ารักไหมเนี่ยมันรักค่ะมองถึงความรักการเข้ามามองความถึงความช่วยเหลือที่เขาให้ไป ความรู้สึกในใจที่แบกรับความรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขารักนะรักจริงแต่ถ้าไม่เอาคือไม่เอาค่ะ เงื่อนไขเขาเยอะนะคนคนนี้ แล้วเขาก็มีเซนส์ดีด้วยเขามีเซนส์ดีเขาชอบอยากรู้อยากเห็นชอบสืบชอบส่อง เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความใฝ่รู้นะจ๊ะโอเคไหม อ่ะ ความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสของการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม มีโอกาสของการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ มีโอกาสของการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมความสัมพันธ์เนี่ย มันจะพัฒนาไปได้ไหม ยาก ใช่ดูเหมือนคุณก็รู้นี่เขาก็รู้นี่ เราอาจจะมีความแตกต่างเรื่องของความคิดเรื่องของนิสัยใจคอเรื่องของการกระทำเรื่องของความรักที่ไม่เติมเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยากต่อการที่จะพัฒนายากต่อการที่จะไปต่อมันไปต่อไม่ได้หรอกมันมีความรักที่เป็นความลับอยู่ตรงนี้แล้วมีคนฉลาด อยากจะมีใครหลายๆคนไว้ในความสัมพันธ์เขาเรียกว่าคนฉลาดค่ะ ถามว่ามันจะพัฒนาได้ไหมความรักนี้มันจะเป็นอย่างไร The Hierophant ค่ะบางคนในที่นี้เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างมีธรรมะในใจค่อนข้างมีศีลธรรมในใจถ้าอะไรก็ตามผิดศีลผิดธรรมผิดที่ผิดทางอะไรเงี้ยมันอาจจะวูบวาบมาด้วยอารมณ์ความต้องการความปรารถนาแต่พอในใจลึกๆจริงๆอ่ะเป็นคนมีธรรมะในใจถ้าเป็นรักซ้อนที่ต้องห้ามผิดศีลธรรมหรืออะไรก็ตามเขาอาจจะอยากทำในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปทำให้ถูกต้องขึ้นยากต่อการพัฒนาความสัมพันธ์คุณก็รู้เขาก็รู้เพราะในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะคุยกันได้ มันอาจจะเป็นลักษณะของคุยกันได้แต่ก็ไม่มีสถานะคุยบ้างไม่คุยบ้าง ว่างก็เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ความสัมพันธ์ดูห่างเหินมากนะ ความสัมพันธ์ดูมองไม่เห็นความชัดเจนเลยนะ ใครไหมอ่ะ ขอไพ่ แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อย ไพ่แนะนำการจบเหงาหน่อย จบไปเถอะดีแล้วใช่ ไพ่แนะนำบอกอะไรตัดสินใจถูกแล้วค่ะถ้าคุณเลือกผิดคุณจบไป และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่มันเจ็บอยู่แล้วมันเจ็บอยู่แล้วในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้ความเจ็บมันคลายลงแล้วค่ะ คือตัดสินใจตอนนี้อาจจะมาคิดก็ได้เพราะความสุขมันเข้ามาแล้วความทุกข์มันได้ผ่านพ้นกับความรักครั้งนี้ความสุขมันเข้ามาแทนที่ความสุขความสำเร็จความสดใสอนาคตที่ดีงามเพราะฉะนั้นเลือกผิดแล้วจบแล้วตัดสินใจถึงจะทุกข์ถึงจะเหงาถึงจะทรมานถึงจะเจ็บแค่ไหนสุดท้ายแล้ววันต่างๆพวกนี้มันก็จะผ่านพ้นไป ฟ้าใหม่สดใสกว่าอารมณ์นี้นะจ๊ะ ใช่ The Star The Sun โอ้ ชีวิตใหม่ฟ้าใหม่ รู้อย่างนี้ รู้งี้ รู้งี้ เลิกตั้งนานแล้ว รู้งี้ ฉันมีชีวิตที่ดีตั้งนานแล้ว รู้งี้ ฉันไม่เข้าไปพัวพันหรอก รู้งี้ ฉันไม่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาใต้คลิปมี Line Official Line แอด ไลน์ดูดวง อาจารย์ใช้โทรดูดวงนะจ๊ะในไลน์เบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่งเป็นของโรงงานผลิตกระเป๋าผ้า อย่าโทรไปหาเขา ถ้าคุณจะโทรไป ถ้าคุณผลิตกระเป๋าผ้าถึงโทรไป เขาไม่ได้รับดูดวงนะจ๊ะอาจารย์เขียนไว้ชัดเจน ดูให้อาจารย์นิดหนึ่งถ้าดูดวง Line แอดโทรเข้ามานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ